อากิระมาเล่นวิดีโอเกมด้วยกันเถอะ
ไว้คราวหลังนะจะอ่านหนังสือสอบน่ะ
อ๋อ ให้ฉันช่วยไหม
ไม่จำเป็นหรอก
งั้นเหรอ โชคดีนะ
ขอบใจ
เฮ้ย ผ่านไป2-3 วันแล้วที่อากิระและแม่ของเขาย้ายเข้ามา และพวกเราพี่น้องก็เข้ากันไม่ค่อยจะได้ เขาเป็นคนห้วนๆหน่อย แต่นั่นก็ไม่ได้กวนใจฉัน เพราะเขาเป็นแบบนั้นมาตลอด และตอนนี้ฉันก็ชินกับมันแล้ว อากิระชอบทำทุกอย่างคนเดียว ไม่ใช่ว่าฉันไม่เข้าใจเขา แค่อยากให้เราพูดกันให้มากกว่านี้อีกสักนิดหน่อย แล้วก็เป็นแบบนั้น งั้นนายคิดว่าฉันควรจะทำอย่างไรเพื่อให้รู้จักน้องชายของฉันให้มากขึ้นกันล่ะ ฉันไม่รู้ นายกำลังถามผิดคนแล้วล่ะ อีกอย่างฉันก็มีน้องชายด้วย หา ทำไมฉันต้องขอคำแนะนำจากนายด้วยเนี่ย งั้นฉันวางแล้วนะ เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง นายมีวิธีเข้าหาหรือเปล่าล่ะ ไม่มีหรอกนะ ฉันแค่อยากแนะนำนายอย่างหนึ่ง ฉันว่าค่อยๆทำความรู้จักกันจะดีกว่านะ ถ้านายรีบร้อนเกินก็อาจจะทำให้น้องชายนายไม่สบายใจก็ได้นะ ก็จริงของนายนะ ระยะหลังมานี้ฉันรู้สึกว่ายิ่งฉันเข้าใกล้อากิระมากเท่าไหร่ เขาก็ดูเหมือนไม่สนใจฉันเลยล่ะ ฉันไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเราบิดเบี้ยวไปมากกว่านี้แล้วล่ะ
คุยกับใครอยู่เหรอโอนิจัง
เอ๋
เฮ้ยโอนิจัง สวัสดีค่ะนี่รุ่นพี่เรียวตาเหรอ
เอ๋ฮินาตะจังเหรอ
<laughs> โอนิจังบอกให้ฉันจัดการแทนน่ะ มีเรื่องอะไรหนักใจเหรอคะรุ่นพี่ รุ่นพี่อยากจะสนิทกับน้องชายสินะคะ งั้นลองทำงานในเด็กๆดูกันไหมคะ
งานอดิเรกเหรอ ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยสักนิด แต่อากิระมักจะหมกตัวอยู่ในห้องเกือบตลอดเวลา เพราะงั้นฉันถึงไม่รู้ว่าเขาชอบทำอะไร ถึงฉันถามเขาก็ไม่บอก เออ ใครดีล่ะ
ลองถามคนที่รุ่นพี่คิดว่ารู้จักกากิระไหมล่ะคะ
งั้นเหรอ อ๋อ นึกออกแล้วล่ะ ขอบคุณนะฮินาตะจัง
ฉันดีใจที่ได้ช่วยนะคะ
เป็นไงคำแนะนำของฮินาตะดีใช่ไหมล่ะ ใช่ ดีกว่าของนายเป็นพันเท่า ถ้ามีปัญหาอะไรอีกก็ลองโทรหาฮินาตะดูสิ คือ นายไม่ต้องเลิ่กลั่กหรอกนะ ถ้านายมีปัญหาอะไรก็ลองโทรไปหาฮินาตะดูนะ นายจะไม่เกลียดฉันใช่ไหมเนี่ย ถ้าฉันโทรไปหาฮินาตะจริงน่ะ แล้วฉันจะเกลียดนายทำไมล่ะ จริงๆเลยนะ นายเนี่ยดูไม่ห่วงฮินาตะเลยนะ แค่โทรหาฮินาตะนานๆครั้งจะเป็นไรไปล่ะ เธอพูดเหมือนมันง่ายอะ
รุ่นพี่ต้องทำได้แน่ค่ะ แค่เข้าไปถามเองนะ สู้ๆ
แต่มันก็ต้องมีทางแหละนะ ต้องถามเธอเกี่ยวกับเรื่องของอากิระ อ๋อ คุณมิยุกิซัง พอจะมีเวลาสักนาทีไหมครับ
อะไรนะเรียวตาคุง หิวใช่ไหม
ไม่ใช่เลยครับ จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องอากิระ
เกี่ยวกับอากิระ มันคืออะไร
ผมอยากจะถามเรื่องของอากิระนะครับ ผมอยากจะเข้ากันได้ดีกับอากิระครับ เราอาจจะเป็นพี่น้องกันก็จริง แต่ผมอยากจะสนิทกันให้มากกว่านี้นะครับ แต่ผมก็ไม่สามารถหาโอกาสในการทำแบบนั้นได้
ฉันดีใจจังที่เรียวตาคุงถามนะ ถามอากิระสินะ อยากจะถามอะไรเหรอ
คือผมคิดว่าถ้าผมรู้ว่าอากิระชอบอะไรและชอบทำอะไร มันจะง่ายถ้าผมจะสนิทกับอากิระ
มาดูกัน อากิระมักจะอ่านหนังสือการ์ตูนที่เด็กผู้ชายเขามักจะอ่านอยู่เสมอ นอกจากนี้ก็มีวิดีโอเกมที่ฉันคิดว่าอากิระมักจะเล่นวิดีโอเกมบนสมาร์ทโฟนน่ะ
งั้นเหรอ วิดีโอเกมสินะ
แม้ในฐานะแม่ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับเด็กคนนั้นที่แม้แต่ฉันเองก็ไม่เข้าใจ แต่ฉันแน่ใจว่าอากิระดีใจที่มีพี่ชายที่แสนวิเศษอย่างเรียวตาคุง
ผมสงสัยว่าอากิระดีใจจริงๆหรือเปล่าที่มีผมเป็นพี่ชาย
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ
ตอนที่ผมเจออากิระครั้งแรกก็ ดูเหมือนว่าจะทำตัวห่างเหินกับผมยังไงไม่รู้สิ
งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าอากิระยังจะคงยึดมั่นกับอดีตของพ่อเธอ
พ่อที่แท้จริงของอากิระ
ใช่ ฉันคิดว่าเรียวตาคงจะเคยได้ยินเรื่องนี้จากไทจิซังแล้วสินะ
ใช่ ฉันได้ยินเรื่องนี้จากพ่ออย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนไม่ค่อยดี ผมขอโทษที่ทำให้คิดถึงเรื่องนี้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอก อากิระยังคงรักพ่อของเธออยู่
อากิระยังคงรักพ่อของเขาอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รักเขาเลยด้วยซ้ำ หมายความว่าการที่เราเดาว่าอากิระไม่ไว้ใจผู้ชายนั้นผิดหรือเปล่านะ
สามีเก่าของฉัน พ่อของอากิระเป็นนักแสดงที่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ เขามักจะแก้ตัวว่าที่เขาไม่ประสบความสำเร็จ โดยเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับโอกาสที่เหมาะสม ได้งานละครบ้างไม่กี่ครั้ง สุดท้ายก็หนีไปกินเหล้า และที่เหลือก็เป็นไปตามที่ไดจิซังบอกเธอนั่นแหละ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างในตอนนั้นตกต่ำสินะครับ
ใช่ แต่ถึงจะเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบ ก็ซื้อของให้เธอสารพัดและพาเธอไปที่ต่างๆ เขาเป็นพ่อที่ดีต่ออากิระ สุดท้ายก็เลิกกันอยู่ดี แต่สำหรับอากิระในวัย8 ขวบแล้ว ปัญหาของเราคงจะยากกว่าที่เธอจะเข้าใจ คงจะแบบว่าคุณค่าหาความรู้สึกคืออะไร โตมาโดยไม่รู้เหตุผลด้วยซ้ำว่าเพราะอะไร ถึงจุดหนึ่งอากิระถึงกลับอยู่พูดว่าพ่อ
ถึงตัวฉันเคยถามพ่อถึงเหตุผลในการหย่า เราเลิกกันแล้ว นั่นคือทั้งหมดที่เขาสามารถพูดได้ พ่อแม่ของฉันหย่าร้างกันในระดับหนึ่งเลยล่ะ แต่อากิระล่ะ ถึงการนั้นผมก็แปลกใจที่ว่าอากิระยังคงรักพ่อของเขาอยู่
ทั้งความซุ่มซ่ามและนิสัยที่ห่วยๆของเธอก็เหมือนกับคนคนนั้น พ่อที่แท้จริงของเธอ ทั้งที่รู้ว่ามันจะจบกันอย่างนี้ มีหลายครั้งที่ฉันรู้สึกว่าเขาพยายามทำเพื่อฉัน ตอนแรกฉันนึกว่าอากิระจะโกรธฉัน พูดตามตรง มันทำให้ฉันกลัวแม้กระทั่งคิดเกี่ยวกับมัน
ถึงสถานการณ์ผมกับอากิระจะแตกต่างจากผมก็เถอะ แต่ผมก็พอจะเข้าใจอากิระอยู่เหมือนกันครับ
เอ๊ะ
ผมคิดว่าอากิระไม่ได้ไม่พอใจคุณมิยุกิซังหรอกนะครับ และตอนนี้อากิระก็อยู่มัธยมปลายแล้วด้วย เพราะงั้นผมคิดว่าอากิระก็น่าจะคิดได้แล้วนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะครับ
งั้นเหรอ ขอบคุณนะ เลียวตาคุง หือแม่อยู่ไหน
อ๋อ มิยุกิซังออกไปซื้อของน่ะ อยากจะลองเล่นไหม
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าฉันกำลังมองมันด้วยความตั้งใจแบบนั้นสักหน่อย
ดูเหมือนว่าเขาอยากจะเล่นสินะ มาเล่นเกมกับเธอหน้า ฉันเบื่อที่จะเล่นคนเดียวแล้ว
แต่ฉันไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะ แล้วก็ฉันกำลังจะไปอ่านหนังสือสอบนะ
พักบ้างเถอะแล้วมาเล่นเกมด้วยกันดีกว่า นี่ นายจะเล่นสินะ โอเค เคยเล่นบนคอนโซลมาก่อนไหมล่ะ
ก็เคยเล่นนะ ที่บ้านเพื่อนน่ะ
ถ้าอยากจะเล่นเมื่อไหร่ก็มาเล่นได้ตามสบายเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณนะ
บางทีก่อนหน้านี้ก็อาจอยากจะเล่น แต่ก็ไม่กล้าขอก็ได้ จุดจบของซามูไร 2 เรียกโดยย่อว่า ENSAM 2 เกมต่อสู้ ISA ที่ตั้งขึ้นในญี่ปุ่นเมื่อสิ้นสุดยุคเอโดะ เกมดังกล่าวมีศูนย์กลางอยู่ที่ชินเซ็นกัน และมีตัวละครเช่น เรียวมาสกะโมโตะ อิซิโอกาดะ และนักดาบคลั่งไคล้อื่นๆมากมายในเกม โห นายกำลังเลือกนาซากาวะโคโตะ หือ เธอเป็นนักดาบหญิงที่แม้จะเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นผู้ชาย และเข้าร่วมในหน่วยโรนินที่เรียกว่าชินโชกุมิ ได้รับรสชาติเหมือนอยู่ในยุคเอโดะใช่ไหมล่ะ
ฉันว่าเธอดูเท่มากเลย
ค่อยๆฝึกเล่นไปนะ โอ้ นั่นมันโกเคียวคาคุ ตัวที่ฉันเลือกก็คือโทกุกาวะโยชิโนบุ นี่เป็นด่านที่ฉันถนัดที่สุด และตัวละครที่ฉันเลือกมาก็โกงมากด้วย เพราะงั้นแล้วฉันจะชนะอย่างแน่นอน ฉันจะบอกนายไว้ก่อนว่าฉันจะไม่ออมมือให้แน่
เฮ้ย ฉันเพิ่งจะเคยเล่นเกมนี้ครั้งแรกเองนะ
ฉันจะแสดงความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรีของฉันในฐานะพี่ชายให้ดู
พี่ก็ต้องให้น้องชมไม่ใช่เหรอ
เปล่าประโยชน์มันใช้กับฉันไม่ได้หรอกนะ Not ready.
Fight!
เป็นไปตามคาด
นายไม่ใจอ่อนกับฉันเลยจริงๆ
นัดที่สอง
Fight!
ว่านเป็นไงล่ะ รู้ถึงฝีมือฉันยังล่ะ
ฉันคิดว่าฉันชินแล้วล่ะ
นัดที่สาม
Fight!
อะเฮือ
<laughs> ฉันชนะ
เออ เก่งมากอากิระ ในแง่ของการเล่นเกมกับอากิระ ฉันมีความสุขมากกับรอยยิ้มนี้มากเลยล่ะนะ แต่มาเล่นอีกสักครั้งเถอะ ฮิจิคาตะของฉันอยู่ในระดับที่แตกต่างกัน เมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ในฐานะพี่ชาย เธอไม่
อีกรอบสินะฮะ
ในฐานะผู้คลั่งไคล้ประวัติศาสตร์ต่างหาก ฉันไม่สามารถพ่ายแพ้ใน EMSAM 2 นี้ได้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันชนะอีกแล้ว
เอ่อ
ฉันจะไม่แต่งงานกับคนที่อ่อนแอกว่าฉัน ถ้านายต้องการฉัน นายก็ต้องเอาชนะฉัน เสียงแห่งชัยชนะนี่มันน่ารำคาญจริงๆ
เฮ้ย อากิระ เรามาเล่นเกมกันต่อไหม รู้งี้เล่นเอากันไปเลย
เฮ้ย ฉันเริ่มจะชินกับเกมนี้แล้วนะ
เราจะเล่น EMSAM 2 อีกสักครั้งเถอะ
เล่นต่ออีกสักหน่อย
เออ
อานิกิ
ฉันขอโทษนะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ ฉันขอโทษ เป็นเพราะฉันดึงแรงไป อะไร มองฉันทำไม
ฉันรู้แล้ว อากิระมีใบหน้าที่สวยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ต้องอาย อากิระก็ทำให้ฉันอายอยู่เหมือนกันรู้ไหม
พูดอะไรออกมาเนี่ย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะแล้วก็เราก็เป็นพี่น้องกันด้วย
ถึงเราจะเป็นพี่น้องกันก็เถอะ จู่ๆ
อากิระ หลับตาแป๊บหนึ่งได้ไหม
เฮ้ จะทำอะไรเนี่ย
แค่ทำมันเร็วเข้า
อานิกิแต่นี่เป็นครั้งแรกของฉันนะ
แค่หุบปากและหลับตานะ
ไม่ ฉันทำไม่ได้
ไม่ต้องกังวล มันจะจบในไม่ช้า มันจะไม่เจ็บ ฉันสัญญา
นี่ทำอะไรน่ะ
แก้มนุ่มมากเลยล่ะ <laughs>
ทำอะไรเนี่ย
เออ ใจเย็นก่อนสิ แค่เห็นแก้มนุ่มน่าจับก็เท่านั้นเอง อากิระควรยิ้มให้มากกว่านี้นะ ฉันคิดว่ามันเหมาะกับอากิระดีนะ
ฉันจะยิ้มไม่ยิ้มก็เรื่องของฉันสิ
ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้อากิระตกใจหรอกนะ
เอาจริงๆนะ ใจฉันเต้นเร็ว
ฉันว่าอากิระก็ดูสวยนะ
ฉันไม่เห็นจะดีใจกับคำชมตรงไหนเลยนะ
เอ๋
อานิจิไอตัวใหญ่บิ๊กดัมมี่เอ้ย
บิ๊กดัมมี่ คืออะไรล่ะเนี่ย
กลับมาแล้วค่ะ เลียวตาคุง อากิระเขาเป็นอะไรเหรอ ลุกขึ้นหน้าแดงเชียว
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรใช่ไหม
<laughs> เมื่อมองย้อนกลับไปแล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่เอาเรื่องเลย ฉันทำอะไรลงไป มันไม่มีประโยชน์ที่จะเสียใจในตอนนี้ ยังไงก็ตาม ในตอนนี้ ฉันคิดว่าได้ใกล้ชิดกับอากิระมากขึ้นอีกสักนิด